พอลงมือทำเจอปัญหาไหมครับ เจอครับ ผมก็เจอปัญหาครับผมก็กลับมาเรียนรู้ใหม่ เรียนรู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาลงมือทำพอเจอปัญหาผมกลับมาเรียนรู้ใหม่ รายได้ผมก็เพิ่มขึ้นจากร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนต่อเดือน พอเป็นแสนเสร็จนะครับ ผมเคยได้สูงสุด สี่แสนบาทจากธุรกิจตัวเดิมที่ผมเคยทำแต่ทีมงานเนี่ยไม่ได้มีรายได้เหมือนเราครับ ผมเลยเปิดโอกาส ให้กับตัวเองแล้วก็พร้อมกับทีมงานครั้งยิ่งใหญ่ที่ตัดสินใจทำครับ ในวันนั้นครับ ผมเฝ้ามองธุรกิจที่ชื่อว่า AIMSTAR Network อยู่หลายเดือนครับ จากการที่ผมศึกษาและเริ่มที่จะตัดสินใจทำครับในวันนั้นครับ ผมตัดสินใจจากห้าข้อครับข้อหนึ่งครับ บริษัทที่มั่นคงครับ ข้อสองครับวิสัยทัศน์ในการบริหารครับ ข้อสามครับสินค้าที่หลากหลายครับ สินค้าเยอะมากผมทดลองใช้นะครับตอนนั้น ปรากฏว่าโอ้โห ดีทุกตัวเลยอ่ะ มาเจอตัวหนึ่งครับน้ำรำข้าวจมูกข้าวครับ มันเป็นขุมทรัพย์บนแผ่นดินไทยทุกท่านเชื่อไหมครับ คิดว่าใช่ไหมครับ ปรบมือให้น้ำรำข้าวจมูกข้าวไวทอลสตาร์ด้วยครับ นั่นคือขุมทรัพย์บนแผ่นดินไทยครับจากนั้นนะครับผมก็เริ่ม ศึกษาสินค้าทุกกลุ่มเลยครับผมใช้สินค้าครบทุกตัวครับ ผมใช้ทุกอย่างเลยครับยกเว้นครับ blush on มาสคาร่า อายแชโดว์ผมไม่ได้ใช้ครับ กลัวรู้จักตัวเองมากขึ้นครับ กลัวภรรยาผมสาวสวยครับจะติดจะจะเสียใจ นะครับ เพราะภรรยาผมหน้าตาดีมาก นะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่อยากจะประสบความสำเร็จครับ ผมก็เฝ้ามองต่อครับแผนการตลาดที่โปร่งใสยุติธรรมครับข้อที่สี่ฮะ สุดยอดมากเลยฮะ ผมดูแล้วโอ้โหมันจะดีอะไรขนาดนี้โอ้เยี่ยมมากเลย เสร็จแล้วนะครับข้อที่ห้าครับตัวอย่างความสำเร็จ วันนั้นนะครับที่ผมเข้ามาครับมีอยู่ท่านหนึ่งครับชื่อเภสัชกรธนสิทธิ์พรกิจศิริกุลนันท์ครับเขาได้เดือนละล้านครับผมเลยให้ให้ท่านนิดนึงครับ เขาได้เดือนละล้านแล้วอ่ะมันก็เป็นตัวอย่างความสำเร็จครับ ผมก็เลยตัดสินใจทำครับ แต่วันที่ผมตัดสินใจทำยังไม่มีข้อหกนะฮะ ข้อที่หกเนี่ยครับก็คือ เทรนด์ของมัน คือแนวโน้มปัจจุบันแนวโน้มครับกระแสครับ แล้ววันนี้มีข้อที่เจ็ดอีกครับ timing จังหวะโอกาสและเวลา ที่สุดยอดที่สุด บวกกับผู้สร้าง โอกาสที่ยิ่งใหญ่ครับ ที่ชื่อว่า Aimstarnetwork ครับ ขอเสียงปรบมือดังให้คุณหมอรภาวัชรศรีโรจน์ครับ และในวันนี้นะครับ คอร์ส The Winner ที่สุดยอดมากๆที่สุดยอดสุดๆก็คือ ผู้ที่เป็นเสมือนครูที่สุดๆเลยครับที่ทำให้เราพัฒนาทางด้านความคิด พัฒนาทางด้านทักษะ พัฒนาวิธีการทั้งระบบเลยครับ คุณหมอพนินทร์ชลเกียรติครับโปรโมทให้คุณหมอด้วยครับ สุดยอดมากครับส่งผลนะครับให้เดือนแรกนะครับผมมีรายได้ที่ Aimstarnetwork ครับ ห้าหมื่น บาท จากนั้นนะครับขึ้นมาเป็น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น หนึ่งแสน สี่ แล้วก็ สองแสน ครับภายในเวลาเพียงแค่สี่เดือนครับ เสร็จแล้วนะครับภายในเวลา สิบสองเดือนครับขึ้นมาเป็น ห้าแสน บาท ภายในเวลาหนึ่งปีครับ ขึ้นมาเป็น ห้าแสน บาทนะครับแล้วก็ภายในเวลาที่สิบห้าเดือนอ่าสิบสี่เดือนครับหนึ่งล้านบาท ปรบมือให้ด้วยครับ หลังจากนั้นนะครับรายได้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกครับ เพิ่มขึ้นมาอีกครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยครับล้านสองล้านสามล้านห้าล้านเจ็ดล้านเก้า แล้วก็ในเดือนที่ยี่สิบสามครับสองล้านบาทต่อเดือนครับ สองล้านไม่พอครับขึ้นมาเป็นสองล้านสอง สองล้านสาม สองล้านหกและเดือนที่ผ่านมาครับขาด ห้าหมื่น บาทครับสองล้านเจ็ดแสนบาทครับ สำคัญมากครับ เป้าหมายเดือนนี้ครับสองล้านแปดแสนบาทแน่นอนครับ แล้วในสิ้นเดือนธันสิ้นเดือนตุลาคมนี้ผมจะเป็นคนหนึ่งที่ คิว หก คิว ครบ Crown Sapphire Star ของบริษัท Aimstarnetwork ครับ แล้วในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ผมจะเป็นคนหนึ่งครับที่เป็นรหัสคู่หนึ่งครับ กับคุณพรภินันท์ที่จะจบและพิชิตตำแหน่ง Crown Emerald Star ของบริษัท Aimstarnetwork ครับ ด้วยรายได้ที่ มากกว่าสามล้านบาทต่อเดือนให้ดูครับ หลังจากนั้นนะครับ เป้าหมาย ครั้งยิ่งใหญ่ มิถุนายนปีห้าสามครับ ผมก็จะเป็นคนหนึ่งครับที่พิชิตตำแหน่ง Crown Diamond Star ให้ดูครับ ผมเชื่อนะครับว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนครับทำให้เห็นสำเร็จให้ดูครับ คนจะเชื่อจากการที่เขาเห็นครับไม่ได้เชื่อจากการที่เขาฟัง จากนั้นครับผมก็เลยไปซื้อรถเบนซ์ครับ E-Class มาขับครับมูลค่าสามล้านเจ็ดแสนบาท ไม่ปรบมือหน่อยเหรอครับ เมื่อก่อนผมเคยใช้ Honda Accord ครับ เวลาลงหลุมมันดังตึบๆผมไปลองหลุมเดิมครับ ใช้ E-Class ตอนนั้นนะครับ มันดังตืบ ตืบ นั่นคือ E-Class นะครับ วันนี้ผมซื้อ S-Class มูลค่า เจ็ดล้านหกแสนบาทอีกหนึ่งคันครับ ผมก็ลองเหมือนเดิมครับ ไปลงหลุมเดิมครับ มันไม่ดังตึบตึบมันไม่ดังตืบตืบ มันดัง แบบไม่ได้ยินเสียงเลย มันเหมือนเหาะได้อะ มันเหมือนเราอยู่บนเครื่องบิน มันเหมือนยานอวกาศนั่นคือ S-Class หลังจากนั้นผมก็ซื้อคฤหาสน์อีกหนึ่งหลังครับมูลค่าสิบห้าล้านบาทครับกับธุรกิจ Aimstarnetwork ครับ สิ่งที่ได้รับมันไม่ใช่เพียงแค่ พลิกชีวิต มันยิ่งกว่าพลิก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 พลิก พลิกชีวิตมากมายมหาศาลครับ สิ่งหนึ่งก็คือว่าวันนี้ครับ เรารู้ครับว่ามีคนทำได้ครับ มีแบบอย่างความสำเร็จมากมายครับมันไม่เท่ากับการส่งมอบโอกาสให้กับผู้คนอีกเยอะแยะมากมายครับ วันนี้ครับเมื่อเราประสบความสำเร็จครับเราจะมีทีมงานที่ประสบความสำเร็จอีกเยอะแยะมากมายครับ ในวันนี้ผมมีในสายงานนะครับตั้งแต่ผมลงไปมีรายได้มากกว่าหนึ่งล้านบาทถึงสามรหัสครับ แล้วมากกว่า หนึ่งแสนบาทขึ้นไปนะครับ ถึงมากกว่าหนึ่งร้อยรหัสในเวลาเพียงแค่สองปีกับสี่เดือน ปรบมือเดินให้ธุรกิจ Aimstarnetwork ด้วยครับ สามารถที่จะตอบโจทย์ชีวิตให้กับผู้คนมากมายที่อยากจะกินอะไรก็กินครับซื้ออะไรก็ซื้อครับ ล่าสุด ที่ผมไปบาหลีผมก็ช็อปกระเป๋ากับคุณพรภินันท์คนละใบ มูลค่ามากกว่า ครึ่งแสน เราก็กล้าซื้อ นั่นคือสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้ สิ่งหนึ่งก็คือว่าวันนี้ครับชีวิตคือเวลาที่เหลืออยู่ครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่รักคุณพ่อคุณแม่ครับ เวลาที่เราอายุมากขึ้นครับคุณพ่อคุณแม่เราก็อายุน้อยลงครับ ผมพาท่านไปเที่ยวมาแล้วสี่ประเทศครับ เกาหลีใต้ไม่พลาดแน่นอนครับ ผมพาท่านไปกินร้านอาหารหรูๆครับ วันนั้นผมพาท่านไปกินครับหู